สิต้มสม ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาก็ออกมาให้ คือเก่ามากลมาต้นมื้อนี้ เมื่อวานพอดีเอามันต้นไปขายมื้อนี้ เลยออกมาสวายแหน่ ให้อันทางบ่าวพม่าพาอันคนงานมาก่อน นี่ก็มาสูบน้ำคือเก่านะ บ่าวพม่าสูบไปแต่เช้านี่ ปลาก็คือสิเอาง่ายแล้ววันนี้น้ำหมดเก็บหมดละ แห้งลงลายเติบ แต่เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักได้เมื่อคืนนี่ ทางนี้ก็มาหอดถามหาขนมแล้วบ่
สบายดี
ได้ยังนะ
วะ
น้ำหวาน <laughs> ไปไปส่งอยู่เมืองแล้วก็ซื้อน้ำหวานซื้อขนมมาฝากสุเพิ่น เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเลยได้เมื่อคืนนี่ คนได้อึ่งแซวๆ แต่เฮานอนรับเมื่อคืนนี่บ่ได้ไป น้ำกัด ดูดมาในอยู่ปีลายแล้ววันนี้
ก็ข้าวเดียวกันแล้ว
แท่นี้ได้น้ำแล้วบ่แท่นี้นะ
ฮะ
แท่นี้มาน้ำแล้วบ่
แถวนี้จะน้ำนะแถวนี้ นี่แถวแจนะ
เออ แล้วแล้วก็พูดแล้วไปงัดส่วนนะ ยังเกือบขาดอีกละ จะคนพอมามานำวันนี้นะ
อัน แม่คิด แล้วก็แม่พรแม่พืช ตาโสกโพ แม่กระต่อย
หาคน
ห้าหรือหกเนี่ย
ไปลงตึกปลาเห็ดสุกเขากิน ตึกง่ายอยู่ดอกมื้อนี้นะน้ำแห้งเวลา
น่าเรียนว่าเท่านั้นล่ะ
อืม เดี๋ยวเห็นหอดลังปลาล่ะ
แต่ซิว
ไปเมืองมื้อนี้ก็ไปซื้อมังหุง มาตำกินกับปิ่งปลาแต่ปลากับท่านได้ลง ก็นี่ก็ข้าวปุ้น จักสิได้หรือบ่แล้วปลากะแต่คิดว่าน่าจะได้เพราะมันแห้งเลยมันเอาง่ายอยู่ดอก หาตึกปลาก่อน
นะ
มา หลากเอาเนาะ
อ่า
นี่หลากไปมุมนี้ก่อน โอ้น้ำเพียงหัวเข่าหนึ่ง ป้านะไปอยู่สลามพูนมัดเดียวนี้นะ
ลงมาแก้ปลาก้อนบาด
นี่นี่นี่หลากไปสวนนี่
เอาให้บ่
อืมอืม
ง่ายบ่
ไง ปอตกจับลังมันเลยได้
ไม่ได้ ไปรัดอยู่บน ป่านี่
ไปพูดละ
แม่นละตัวนี้
งั้นละผู้ผู้ออกผู้ละ
ไฟพุ่งๆแม่นแล้วนะ ยุบเข้ามาที่นี่ เนี่ยเลย
เอ้ยโอ้ย
อยู่เชื่อดิดิ
จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ อ๋อแล้วก็พี่จัก
น้ำแข็งเท่าไร
อ๋อแล้วเบิ่งคือได้ โอ้ นี่นั่นนะโอ้
โอ้ยหากระไดปลาตัวเดียว
เริ่ม
ปลาเธอหลุดหลุดไปหลุดมาอยู่
ว่าจะจับ มันงอกได้มันตกเตะแบบนึง
ไปทางนั้นก็ได้
เอากระซ้ำก่อน
นี่มองสลามนี่แหละ
เสื้อสาเหตุมันปุยปุยคักแน่อยู่นี่
โอ้ยเลย
บ่มีบ่
อืม
ออกมาแล้วสะ เอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
มันไปยัง
ทางไหนได้
ขึ้นละ ออกแล้วโอ้ย
ว้ายโด
โอ้โหใหญ่เลย เอ้า
ยังอยู่อ่ะ
มันกลับคืนมา
ฮัน เอาได้เอาได้
ออกแล้ว
นี่นี่บอลนี่หัวหน้า
พี่พี่ไปพูดละ
ป้าป้า
มาปาก
โอ้กู
มันได้นี่ตัวใหญ่นะตัวประมาณสามโล
เสียดายเนาะ
เอ้า
เหลืออกเหลือใจดิ ได้ปลาคอใหญ่แล้ว
เหลือมกเหลือใจเดียว โอ้ย
โอ้ยบ่
ยังยัง
ยังนี่ ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว นี่นี่นี่ลุ้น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 
นี่ โอ้ผู้หนึ่งแต่ปลาคอยผู้หนึ่งแต่ปลากินหยา
ปลาคอใหญ่เฮา
อาโม อึ๊บ
มาตัวนี้โอ้ นี่สองโต <laughs> บอนเดียว
นี่ ปลาไหนตัวนี้
ที่เหลือเฮนะ
เอ้ย
ตกน้ำตกน้ำโอ้ยได้ปะเนาะ
มักเอโกดัง
อาโกย
บ้า
พอแล้วนะตึกปลากะได้ลายโตละ ไปกันเด็ดเพื่อนนะปีนกองไม้นะ
ย่านมาเจ้าไปกินสงกรานต์หัวหน้าเขาดู
บ่ได้ดูดให้มันแห้งเลยได้
ใจบีไวเพื่อนเรา
สงกรานต์ไม่ได้กินนะดอก
เฮ็ด เฮ็ดกินเท่านี้บ่
ยกกระบะตัวใหญ่เนาะนี่ก็เลอเฟอร์แล้ววะ
อืมเห็นนะได้ใกล้จะเห็นได้กิน
ปุ่นอีกแล้ว
ไปถามหัวหน้ากันเลยเลย
ปิ้ง
ปิ้ง
จับแจว
โอ้ยอยู่ในปีกำเจียว
ลาบสดนะ
หลับสด
ปุ่นอีกนะเขา
ตัวใหญ่เลยปลาไหนอันนี้ ไม่ไข่ได้นี่ได้
โซเก็ตก็ยังมีเพเลยจังน้อยง่ายเลย
ใช่แล้ว
อยู่พี่อีก
เสลอวานนะ
เขาอิ่มมาแล้วเขาจะลงแล้ว
มาดูวานนะ
ลงแล้ว
ปลาคอปลากินหญ้า
อีหวาน
ปลาปากมานี่
มาพี่
น้อง
กินนะ
จะโทยนะ
กล้าว่าจะเห็นได้ไหมครัว
ว่าอยู่ต้มส้ม
ต้มส้มเออ
ต้ม ส้ม
สิต้มส้ม ปลา
ต้มก็ต้ม
ปลาเลี้ยงทั้งหมด
เอาบ่
ปลาเลี้ยงตัวใหญ่นะ
ปลากินหญ้า
พามีเฮา
หรือว่าปลานวลจันทร์แล้วก็ปลาอย่างนี้ปลาในอันนี้
พาเห็นบ่พาคุณเฮา
บ่เงินอยู่ตัว
ขี่มันมกเด้อ
ว่านี่
ขี่หอย
ลาบสดมันนั่นได้กินเยอะแห้งเลย จังโมงแล้วตอนนี้
เออต้มเอามันง่ายดิ
เชื่อโบงนะ
ตำหุงบ่หม้อ โอ้ตำมันนี่กินอีนี่ก่อนแล้วก็อิ่มแล้ว
เขาอิ่มเมื่อละเขาไม่ปืดนะ
เขาอิ่มนะ
เออยังกะยีเอ็ด
โอ้บ่มีผู้กินแหละเอาไว้นะปลานะ
แม่ได้แล้วจงไว้เมื่อตัดทอดตัดเดียวได้
เยอะแม่กินต้มหวานนี่แม่ปืดแล้วก็กินตำ อะไรข้าวปุ้นนี่
โอ้มีแต่มันเนาะบ่มีไข่เนาะ
มีแต่ไข่มันทั้งหมด
ไปหา
แซ่บได้แบบนี้ได้มันปลานี่
นั่นแหละประทัด ใส่นะ
เอาตัวนี้กับพ่อ
ตัวเดียวนี่ก็ เต็มหม้อล่ะ
เอาเอาใช่ตัวนี้
เห็ดกินซองโตกับพ่อนะมื้อนี้
พอแล้วเขาอิ่มมาแล้วก่อนนี่
แม่นเลยกินหันกินนี่ทั้งหวานทั้ง
มึงด้วยท้องในต่อยนะ
ตำมะฮุง
อิ่มละ
อิ่มก็เพอกูกินเพราะยังอิ่ม
เจ้ากินหวาน
โอ้ย
เบิ่งเขาเบิ่งเจ้านางบ่อยากได้ล่ะ
หวานสองคน
ปิ้งปลากินหญ้าก่อนมานี่
เนี่ยเอ้ย
เชื่อแล้วบอกว่าเทมอน่ะ
เชื่อแล้วล่ะ เราไปเชื่อแล้วล่ะ
ต้มสมใส่บดแดง ปีกสองโตปลากินหญ้า
โอ้มันปิ้งเอานะไอ้โม่
ต้มหันหันต้มต้ม
แซ่บต้มมันไม่ได้กินไรเนี่ย
มาเอามาล้างเอาเลย น้ำนะต่อกันนะ
ปิ้งแล้วเขาได้ยำกระรอกก่อน
เนาะแซ่บปีง
อืมแล้วก็มันพอ
มันเฮามันนะ
อ้าวเอาพี่ล้างพี่
มัน
ล้างเก่าเลยเนี่ยเอ้ย
อะไรแบบว่าแซ่บมันต้มแบบมันมันมัน
อ้าวพ่อมาจะปิ้งกัน
เออเอามา
มานี่
พม่า
กูมาปะ
บนเฮาบอกพม่า
เอาตั้งโน่มาเนี่ยใจให้พ่อ
เกลือมันไปดำ
เกลืออยู่ทางหลังนะมาเฮ้ยแน่ไอ้พี่สาวก็เล่าอะไรมันขแมงงูจงอางกระโดดปักปัก
ปิ่งปลากินหญ้าครับ ปิ่งอมโพนจังแสบ
อร่อยเกลือ
ปีกล้วยแม่ต่อยก็ไม่ได้ยั่งละ
เจ็ดยังนะผมมา
ร่อยเกลือ
เดินแบบเอาก้อนนี้เด้
บ่แม่นในโหยเกลือก็ร่อยเกลือ
จะเอาแล้ว
ว่านี่เลยกินว่ะ
มันนี่ก็เรือกินนี่
มันนี่ก็ยันเลยอยู่กินนะ
ฉัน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 กินปลาคือ
เพราะแม่พ่อนก็กินอิ่มไม่ได้กิน
ไม่จอยจำ
กลับไปเอาไข่มันพร้อม
อืม
น้อยเอาไข่
ยศต้มเสื้อไข่มาชมเป็นยังไงมาหรอนะ
กูแย่โป่งมาเห็นแล้วบาดเห็นไข่ก็เป็ด
มีบ่
ไข่ก็เป็ด
เอ้ยมันอยู่มงเมียงนี่
มันเป็นแม่เป้งหมดเลยนะ
บ่ตามดง หมู่คันโคกนั่นไข่ก็เป็นอยู่บนน้อยนั่น
คือจะเอานี่เนาะ แล้วนี่ไข่ปู
โอ้ยขางยากแล้วปะนี่ ปลาตัวใหญ่ปวดเว้ย อ่ะขางวันนี้ก่อน
ผมมาอย่างแพงเก่ง
กองหมอจังขางใส่
ปิ้งปลาปิ้ง
รถมัดไปเลยพ่อนเอาไปได้เก็บจุก ว่าทำเล่นมาหุ่งงาน
มาในพม่าตั้งโน่น
อันนี้ก็ปลดแล้วนะมันนี่
ทางเฮาที่ว่าที่เออมันไม่เฮ็ดอยู่ข้างนี่
จังพ่อสีผมผมน้อย
ป้าของหมอใหญ่รถ
ตามสิสูตรมัน ก็ แล้วก็หอนก็แล้วก็
ก็คือคนสีขาว หมอขี่มันนี่
พวกอีลามาทับจอ
มันบ่ได้มีขี้ได้มันมีแต่
จอก
มัน
นี่จอกกินกี่เพ่ว่าอันนี้
มันจะหั่งเหรอ
ไข่ไข่น้อยเดียวนี่นาว หั่งนั่นละไข่ไม่เป็น
ปลาตัว
เพราะว่าตัวไปนั่งโผล่มากินข้าว
สมพอดีงามสำนี้นะมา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 ใส่ ทั้งหมดแดงทั้งแม่ทั้งไข่ ทั้งแม่เป้ง
ไม่นอน
สุกแล้วปลา
เป็นหมูแต่ละเธอเห็นหมูไฟ มาชามเธอมาแล้ว
ไฟไหม้จะปิ้งปลาจะไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ดอก
โอ้ชุกระบอก
เออมาเอามามานั่งนั่งเจ้า
โดยโดยโดยอันคุณนึงน่ะรักษาตะ น้ำ
เอาซองตอนแล้วกับที่เลือกกระตักน้ำมันพ่อ
เออ ถ้วยละสองตอนถ้วยละสองตอน
มือกินมือแรกนี่
หืม
มือกินมือแรกนี่
พอทางน้ำพอแล้วทางนะฮะ
น้อยมา
พอมาอิ่มละ
แล้วเหลือใจจับหม้อนี่แล้วลงพายเลย
ไอ้เลอไอ้เป็นแต่อันนั้นกระโดดเป็นแต่ให้
เอ้า
ไปได้พ่อมาเฮ้ยมาเฮ้ยติ๊บกูน่ะ
คอยหนังอยู่นี่กับแม่ก็ต่อยเฮ้ยยับเฮ้ยไร
เธอเจ้าบ่
อ้าว อย่าไปอย่าไป
โอ้ย
ลา
กินข้าวนะ
เออตอนไหนว่าไม่
ตอดได้เลย
ทางนี้ก็หมกขี้ปลา แล้วก็ปิ่งปลา โอ้โห
จงอีกน้อยเขาจะมองหันน้อยสองตัวนะไป
นั่งอยู่นั่งอยู่
อาม่าทัดแก้วมา
อ่ะตักตักตัก
อันนะแม่แตงโมตำแจว
อาม่า
ยังมีอิ่มอยู่ในกูนะ
มาแม่มาแม่
ต้มปลามานี่ต้มสมปลา
ที่เราเกินนะโม่
เยอะจันผู้ลังไม่
เฮ้ยเฮ้ย
กินแล้วก็ตืมเรื่อยๆเนาะเกลือนะกะ
มันนี่น่ะเลือดไหลเข้ม
มีพ่อจะเถอะ
กุ้งนี่มักเข้ม
กูแม่มันน้อย
ชุกละ โอ้ผมมากับอิ่มพอดีบาทนี้
โดยแม่มีล้อด้วยแล้วหายเลย เหลือใจ
มือก็มือได้ทั้งคุณ
อันนี้แหละ
เอิงเมืองขี้ปลาก่อน
นี่มันเอิญเฉย
ปลาตัวมันมันทั้งหมดอันนี้
มาแต่ที่เริ่ม
ข้าวกินข้าว
เออพักบ่
น้อยไปน้ำดูจะเป็นไปได้อาบุญ
ติบข่าวนะมาไหน
นี่มาวันตีนแล้วมันก็ทูหลายปี
นะกินก็ข้าวคนนี้
บ่ได้อยากจะอ่างได้
วันนี้เออกันพร้อม
อ่ะเอาไปไหน
มีเขาตัด
เนียนไปทางนั้นไหน
อ้าว
อ้าวใครจะกินตัวนี้
ยังมีให้กินจะจองก็ ให้กินจะจอง
ไม่มีเพราะว่ายังเยอะมือ ลูกหลานกัน
หรือเขาอยู่ไม่ได้จะเขา
เราต้องลงจะกินผู้เดียววันนี้นะ
กินมา
กำลังจะโชว์กินมากินกิน
ได้ไม่เป็นชมนี่
ยังไม่อิ่มไม่ได้
พี่จอดมาไปเว้น
แซ่บเลย
กินมันมีกินต้มเลย
เอาเงินไหม
ว่าอะไรกินคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นมันชมนี่
เด้อเราจะบอก
กินกูจะนอนได้มันนี่ได้เอาว่ามันเย็นเลย
กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ พากันพักผ่อน ลงตอนบ่ายบัดนี้ กลมื้อนี้ก็แล้วและมันกะ โอ้น้ำ พอคันพายพอจูบน้ำใส่คันพายนี่ก็ อ่าเลย คือจะแตกนี่ นะตอนบ่ายกับคนมัน มาใส่รถ มื้อนี้ว่าแล้วเลยนะมื้อนี้คนมันมื้อนี้ หลายคนมาซอย จากสิได้หลายสำได้ดอกมันกัน
รถนี่นะมันแห้งค่ะจะลงไปชุบดิเฉย คนมันแห้งใช่แล้วว่า
นิดหน่อยหนึ่งก็สุกได้บ่
ชุบได้
ไปคนขึ้นรถใหญ่บัดนี้
มา
ไฟแห้งนะ
คนแห้งนะ
แห้ง ยอดจับได้มากมันตีกันเนี่ย ยังไปเกะกะเนี่ย เอาซอบอีนักว่า เถอะแล้วนะ อาทัดเก็บ เดี๋ยวนี่ไร
เก็บไว้ไว้แล้วไว้ก็ได้เมื่อไว้บัดนี้ คำแล้วบัดนี้ เก็บมันก็ยังบ่แล้วบ่แล้วอยู่
ขอไปหอดเกรดยอดในเด้อ
มันเที่ยงไอ้เบ้อ
คือทำมาอยู่หัน
ยังบ่หมดน้ำมันก็ยังแต่ว่ายังเหลือบ่หลาย เอาอีกเที่ยวหนึ่งซ้ำ ให้มันแล้วสักมื้อนี้อันแถวนี้
ดีชอบ
ดูดน้องปลานี่ก็ ก็อยากแห้งแหละแต่ยังบ่แห้งยังอีกหน่อยหนึง แต่ปลานี่เริ่มเห็นลังมันเลยได้ตัวใหญ่ได้ เห็นลายโตเลยมันขึ้น เอาแหละคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่ โอ้ปลานะมันขึ้น ขึ้นมองนี่ก็ ลายโตเลย